พี่ซานสุดยอด
เอาทีมเด็กลง
เด็กลง
ทีมเด็กทีมเด็ก
เด็กลงเลยเด็กลงเลย
ดึงสับผมไว้มา
มา
สับกันสับกันไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยืมตัวไปสับกัน
ทีมเขาแพ้เขาออกนะออกเลย เอาช่วย
เรารู้คืออะไรติด
ไหลติด
มันยืดไม่สุดใช่ไหม
ไม่มันบางทีมันเวทเยอะไป
ต้องยืด เมื่อวานแบบที่เดินแบบว่าแบบเน้น อกหัวไหล่เน้นเลยเมื่อวานก็เลยแบบ
ต้องยื่นหัวไหล่เยอะๆ ไปไหน โอ้ทาเวล
ซัน
พลิกเลยพลิกขึ้นเลยไม่มีใครแล้วพลิกขึ้นเลย ขึ้นเลยตันไปไหนแล้ว
ไม่วิ่งอ่ะ
ไม่พลิกขึ้นนะ
ลูกพี่ผมไม่วิ่งอ่ะ
โอ้ไอ้ตันจังหวะนี้ไม่พลิกเข้าไปเล่นในอ่ะมันไม่มีตัวแล้ว
รอลูกพี่วิ่งลูกพี่ไม่วิ่ง
ไอ้กล้องมันไปเวทมา มันเลยไม่มีเรี่ยวแรง
วันนี้คงได้แต่ rebound อย่างเดียวแหละ ชูไม่ได้แล้ว
เอาแทนนะ เอาไปเล่นกับเพื่อน
โอ้ยทาเวล มันดมไม่เก็บแรงก่อน
ยังมึนอยู่
โอ้ยนั่นแหละนั่งพักก่อน
เราเจอกันออกลูก
โอ้
เฮ้ยเด็ก
หนังมันไม่เหมือน
มันเห็นชัดเจนเลยว่าไม่นั่นเลย
อืม
มันก็ทำเหมือนพวกไอ้ลูก200กว่าบาทแต่ว่ามันไอ้เครื่อง200กว่าบาทของแท้มันมีไงใช่ไหมแต่มันทำเป็นปั๊มให้เหมือนกับตัวนั้นไงแล้วใส่เป็น4500เฉยๆ
อืม
ทำแบบว่าแบบให้ดูอัปเกรดเฉยๆแต่ถามว่าไอ้หนังไอ้ตัว200กว่าบาท น่าจะถูกน่าจะดีน่าจะใกล้เคียงกันมันจะดีกว่าไอ้ตัวนู้นอ่ะของแท้มาเลยอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าจะเขียนอะไร365หรืออะไรหรือไอ้เขียนทองทองไอ้ลูกถูกๆอ่ะมีถูกอยู่อันนึง ลูก200กว่าบาทอะ
ลูกหน้าลงก็ไม่ลง
เอ้า
ได้
เฮ้ย
อะไรวะขอบเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวออกคู่เดี๋ยวเขาลุ้นกัน
เรียกมาแบ่งให้กินใช่ไหมเนี่ย
กินเลยบ้านผมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นโชว์อยู่
เพราะเดี๋ยวมันถ้ากินไม่ทันแล้วมันจะเป็นเมือกแล้วเดี๋ยวไม่อร่อยเดี๋ยวมันเสียเขาผ่าละแล้วแม่งสั่งกันสามลูกไง แล้วแบ่งๆกันเพราะที่บ้านอีกหลายลูกไปหวานฉ่ำเลยตกปุ๋ย ที่บ้าน ต้นแม่งขึ้นเพียบเลยข้างล่าง ลง
กินไม่ทันเลยนะแม่ง
ไม่ได้พอผ่าเสร็จต้องรีบกินแช่เย็นได้แค่2
ฮะ
วันฮะ
ในโพสต์ขายในหมู่บ้านอ่ะ
ไม่ได้ขายเดี๋ยวผมไอ้ไม่ยาก็ไปผ่าก็ไปแบ่งกันนี่ก็แบ่ง หั่นสามลูกก็ แต่ว่าสุกมันหวานเจี๊ยบแล้วเนื้อมันหนาเลย
แพ้แล้วซันเขารอออกคู่อยู่เนี่ย
แล้วออกคู่อยู่เร็วๆเดี๋ยวไปเจอกันหน่อยเนี่ย
เล่นอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยยาก
เข้า
ปีหน้าไอ้รุ่น16เนี่ยได้คัดตัวใหม่ ตัวไม่ไหวตัวแม่งตัวใหญ่ๆเยอะ นี่รุ่น10ก็ถ้าเกิดคัดใหม่อ่ะผมว่า20คนเนี้ยเพราะว่ามัน อันนี้14กว่ากันไปเจอพวก15 16อ่ะ16เต็มอ่ะ16กว่าเพราะว่ามันนับพศใช่ไหม
ใช่
ปีนี้มันเจออันนี้14หน่อยๆกับพวก16กว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมไอ้ตัวไม่คนละไซส์กันตัวไปแข่งก็ต้องเนี้ย
ใช่
แล้วปีนี้เสร็จอะไรเยอะไงเดี๋ยวถ้าเป็นรุ่น16อ่ะไอ้พวกไอ้ม4ม4ม5ม3อ่ะฐาน4อ่ะ ไอ้พวกนี้ไปก็ เล่นไม่ได้แล้วก็จะว่าเฉพาะกันในด้วยกันนะ ยังยาก เพราะว่ามันไซส์ไม่ได้ ทีนี้มันก็ต้องเอาไซส์อื่นอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็ต้องเอาตัวอื่นคือต้องแข่งอ่ะ ก็คือต้องก็คือซ้อมอย่างเดียวแต่คือถามว่าไม่งั้นก็มันไม่ได้แข่งอ่ะแล้วก็อย่ามี15ถ้าไม่มี15ก็ไป เอา10เอา14ไปแข่งกับ16อ่ะ มันก็เขาก็ลอง16
เด็กชนะว่ะ ออกเดียวออกเดียว
ออกเดียวออกเดียว